อันนี <b film> ้เขาจะขี่งูอันนี้เฮ็ดท่านใช่ไเฮ็ดท่านบ่เขาจะดี่พวกพวกพวกมีงูมีเพื้นหน้าบ้านนี่เสียทีเลยอ๋อเสือบลรวยเนาะรวยใช่แบบมีท่านนะมีเงินเหลือนะอันนี้เป็นซุ้มซนเขาจะอิทีบ่จัดนี่ด้วยบางคนนี่ใช้ขี้งูอันนี้ เฮียนทรงรูเขียนจบเจ้าจบหน้าอย่างนี้เฮียนบ่นี่พ้อเป็นก้อนเปนก่อนนี่พว่เนเขามาผสมกับหยาอะไรก็มันแห้งอะไรก็มัมาเห็ดทานนี่เป็นลานทางไ้เลยไม่เาะเดี๋ยวเขานังเดอกจารย์รถยังนี่เขาเอื้นนี่แตจรก็เอเนยเรา้หล่อเราุกซุกซล่อหรนี่สบก้อนี่ตัวนี้วะว่าทำซบอ๋อเล้จะเอนี้อะไร แถวเคานี้เป็นฮินดูหรือมุสลิมเป็นยังไงกันะปนะเค้านมุสลิมดเคสมาเห็นพอเขาราคาขับรถตุก๊กตุ๊กขนาดสิเป็นมุสลิมเนาะพุณโยมที่บอกคู่คู่นึงนั้นแล้วน่าจะเป็นฮินดูป่ะศาลาศาลาแต่ว่าเราเห็นอี๋ถ้าไปนี่ก็แล้วแต่สินซีงไอ Bà ờ. dạng à. à. cái sai lỗi đây. Bố đẹp. Bob Woodenbock. Bob Woodenbock. Bobby song hận. Bobby song hận. Bobby ừ. song hận. Bobby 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 song hận. làm song à. hận. Ừ. Bobby ผสมกันลนสตู่ตน่เออี่ค่ะเขาเนี่ยนนีล้านสลาตัวนี้เนาะงามดางอกเพื่อก็มาจี่บ่เออชออดวัดต้นพนี่บ่บ่ถืว่เนี่มันสูงเนาะ Ơ, ơn nhá, ơn nhá Cho bà Tý bởi vì ơn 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 Bài bài Thằng nào thích chơi chơi hay Bởi em luôn nọ. Bởi đi จอดบอลน่นเ่าซัดน้าของใม่นะเออย่ามันจะเลื่อยเลื่อยบ่มลื่อยไจอดเพราะมันมันโค้งมันไกลดิมันจะโค้งอพูดขันอดเนมันจะไกลเขาก็บอกเพิ่นทีเนาะต่็สิบก็ไ้อ๋อเจ้าสถานีนะเจ้าสีบุมบเงินหน่อยเลยจะขอไม่เอไปหารอยเน ไอเนี่ยมันเป็นเขตชุมชนแล้วนีน่เนาะโอ้ยอย่ยยานเทอร์มาติสอะไรกันหนาะตลาด,ดานี่ไหนตลาดตอนท้ายยางแล้วมาเออเอแต่ว่ามันจะมีตลาดคนละใหม่มาพังนี่ตลาดของใหม่ตลาดพังแล้วทั้งเชือ,อกนหน่อยกันยังมาทางเส้นนี้ไปทั้งเชียกมากตลาดทองมาเหนือก็ได้มีหลายทางตลาดทงมาซอยเลยเป็นบ่แต่ว่าหากย่างรอค่องเดไดเดี่ยว เนนเนาะอ๋อฟ้องตัวเนนบอกโอ้ยบ่อยอีกเลยนะาตัวนกกันยังดกฟ้องเพืนไต่ยิ้มเลยเขาว่างยิ้มเลยน่ำหก็ได้เยียบไปตันนิลาดอันนี้ก็ฮหอดเลยตัวนี้โดยบอกไแต่ว่าเพิ่อนและเสี่ยเขาจอดที่ไหนอะไรเขพหันก็อยู่ พอเขาประจานแล้วอะไรนะใครมันจานอะนรก็ได้แล้วเนี่ยเขาเห็นผมไม่ออกมาหาสื่อกลางปกติเนาะหาสื่อตลาดขอวิธีชีวิตประเทศบวกที่กัน

มันโค้งไปบนไกลได้โค้งมืองูเขาพือนอยู่

もう一回やる。<laughs> <music>

You <laughs> want